Horoplus by ครูดาว สวัสดีชาวโสด ลัคนาราศีธาตุไฟทุกท่านนะคะนะ การแบ่งราศีครูแบ่งแบบตะวันตกนะคะนะ อ่าชาวโสดธาตุไฟ นี่คือการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวโสดนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมว่าจะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะว่าชาวธาตุไฟจะมีเสน่ห์แรงอะไรยังไงนะคะนะ เอ่อดูเหมือนว่า ชาวโสดธาตุไฟซึ่งได้แก่เมษสิงห์ธนูนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ ดูว่าแนวโน้มของพวกคุณนะคะนะ แนวโน้มของพวกคุณจะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องของอะไรการงานของคุณนะคะ และ และบางคนก็อยากที่จะเริ่มต้นที่จะไปมอบความรักให้กับใครบางคน แต่ดูเหมือนว่ามันจะต้องสะดุดหยุดลง เออ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบังเอิญหรือว่าไม่บังเอิญก็ไม่รู้ ครูก็คิดว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญบนโลกใบนี้ที่คุณอะ ไปสะดุดกับคนที่ เออ มีแนวโน้มว่ามีคนรักมีเจ้าของด้วยสิของนะ เพราะว่าอะไรมันมีไพ่ Three of Swords อยู่ณตรงนี้ เออ และบางคู่บางคนนะคะ ดูเหมือนว่า อยากจะหวนกลับไปนะคะ อยากจะหวนกลับไปหาคนรักเก่าของคุณ เออ อยากจะไปปรับความเข้าใจเพราะว่ารู้สึกว่าเหงาคิดถึงมันปวดจิตปวดใจนะคะ เวลาที่ไม่มีเขาอยู่เคียงข้างด้วยนะคะ นะ อยู่ในช่วงเวลาแต่ว่ามันยังไม่สามารถที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงเวลานี้ได้หรือกลับไปหาเขาได้เพราะว่าอะไร มันมี Four of Swords อยู่ตรงนี้และช่วงเวลานี้คุณเองก็ คือเขาเรียกว่ายังสนุกกับการทำงานอยู่ เออ ยังสนุกอยู่กับการพักผ่อนหย่อนใจของคุณอยู่ในช่วงเวลาที่คุณนิ่งๆเงียบๆกันไปไม่ได้พูดได้คุยกับใครบางเลยอะไรอย่างเงี้ย ใครที่เข้ามาใหม่ก็ยังไม่ช่วงเวลาที่คุณอยากจะเริ่มต้นนะคะ แต่เพียงแต่ว่าการที่คุณอยากจะเริ่มต้นกับใครสักคนใดคนหนึ่งในช่วงเวลานี้เนี่ย คุณแค่อยากต้องการคนที่เข้าใจคุณจริงๆ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องมากมาย แต่เปี่ยมไปด้วยความรักที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพของความจริงใจ นี่เนี่ยเห็นไหมมี Page of Pentacles มี The World และมี เอ่อ Ace of Pentacles นะคะ ขึ้นมาในตรงนี้ เพราะคุณต้องการคนที่จริงใจกับคุณจริงๆ และเริ่มต้นไปพร้อมกันด้วยความสุขจริงๆ ความเป็นแบบธรรมดาธรรมดา แต่ว่าอร่อยอร่อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ชามพิเศษนะ เออ นะคะ นะ แต่ แต่ไพ่ไส้ดวงของชาว ลัคนาราศีธาตุไฟอ่ะ ชาวโสดธาตุไฟเป็นไพ่ The Fool นั่นหมายถึงว่าคุณอยากไปท่องเที่ยวนะช่วงเวลานี้ เอาตัวเองปลดปล่อยไปจากสถานการณ์ความอึมครึมในความรู้สึกของคุณนะคะ เออ บางคนก็เรียกได้ว่าเขาเรียกว่า อยากไปพักผ่อนนี่อยากไปพักผ่อน อยากหยุดงาน อยากไปรีแลกซ์บ้างอะไรบ้าง เพราะว่ามันผ่านการเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงเวลาที่คุณอึมครึมกับหัวจิตหัวใจของคุณเนี่ย ความรู้สึกที่มันแบบทำไมมันเป็นเช่นนั้นที่ครูบอกว่า มันมัน มันเป็นในเรื่องของเนี่ยไพ่สรุปของคุณมันเป็นไพ่ third party อะ เนี่ยความรักความสัมพันธ์ที่คุณไปหลงรักหรือหลงชอบหรือว่าผ่านการ อกหักเนี่ยในความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักสามเศร้ามา คุณยังรู้สึกบาดเจ็บกับกับตรงนั้นอยู่ ซึ่งทำให้คุณอะไม่ค่อยจะไว้วางใจที่ใครที่จะเข้ามาหาคุณหรือคุณระมัดระวังตัวและความรู้สึกของคุณหัวใจของคุณมากๆที่จะไปเริ่มต้นกับใคร ซึ่ง บางคนมันก็ดึงดูด แบบเหมือนว่าอ่ะมีมือที่สามเข้ามาในความรักของคุณ คุณก็เลิกกันไปกับแฟนและพอเลิกกันไปกับแฟนก็ดันไปชอบกับคนที่มีเจ้าของซะงั้น มันเป็นแบบนี้อ่ะ มันไม่ได้ดั่งใจคุณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีไพ่ Ace of Cups อยู่ตรงนี้ ไพ่ของการเริ่มต้นคุณเยอะมากมากๆเลยอ่ะ Ace of Swords Ace of Cups และ Ace of Pentacles เป็นในเรื่องของการเริ่มต้นในเรื่องของการงาน เป็นในเรื่องของการที่อยากจะเริ่มต้นที่จะ เอ่อหวนกลับคืนไปปรับความเข้าใจกับคนรักเก่าของคุณนะคะสำหรับชาวโสดบางคู่บางคนนะเห็นไหม เนี่ย อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่คุณจะกลับไปเริ่มต้นมันก็ต้องหยุดชะงักกันเพราะว่ามันอาจจะมีในเรื่องของเออถ้ากลับไปก็ไปเจอเป็นเป็นเป็นมือที่สามของคนอื่นเขาซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะอืม มาดูกันดีกว่านะคะว่าอุ๊ยครูลืมเปิดไพ่สรุป ขอไพ่สรุปด้วย ขอไพ่สรุปในความรักความสัมพันธ์ของชาวโสดลัคนาราศีธาตุไฟซึ่งได้แก่เมษสิงห์ธนูนะคะในช่วงเดือนมกราคมนี้ด้วยนะ ขอไพ่สรุปสามใบนะคะ ครูก็ลืมเปิด ขอไพ่สรุปสามใบ อ่าไพ่สรุปจะได้อะไรนะตัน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 ว้าว ว้าว Four of Wands นะคะช่วงเวลานี้คุณก็มีความสุขอยู่กับครอบครัวของคุณไปก่อนนะชาวโสดนะคะเพราะว่าในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยยังหาทางออกยังหาทางแก้ไขปัญหาตรงนี้ไม่ได้ที่คุณจะไปรักที่จะไปชอบกับใครเนี่ยจุดเริ่มต้นมันมันมีปมในจิตใจของคุณก่อนอะ ซึ่งคุณต้องแก้ปมของคุณออกให้ได้คุณถึงจะเริ่มต้นใหม่กับใครได้และช่วงเวลานี้ก็รู้สึกว่าคุณจะเอ่อเขาเรียกอยู่ในช่วงเวลากอบโกยในเรื่องของการทำมาหาเงินของคุณนะคะนะเออหันหน้าเบี่ยงเบนไปทางนี้เหอะเพราะว่าไพ่ตัวตนของคุณคือไพ่ Ace of Wands เป็นการเริ่มต้นในเรื่องของการงานที่มีแนวทางที่ว่า มันจะไปได้ด้วยดีด้วยล่ะเพราะว่ามันมีไพ่ The World อยู่ตรงนี้ข้างๆด้วยเป็นไพ่ที่แบบโอเคมากเพียงแต่คุณเอาตัวเองไปจมปลักกับเรื่องเก่าเรื่องเดิมแล้วหยุดนิ่งเออนะคะนะไม่เป็นไรผ่านไปก่อนแล้วกันในเรื่องของความรักมุ่งมั่นเอาในเรื่องของการเงินไปก่อนแล้วกันเนาะนะคะ อ่ามาดูดีกว่าว่า สำหรับชาวโสดนะคะ ลัคนาราศีเมษนะคะ ในช่วงเวลานี้จะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณไหม จะเข้ามาจีบคุณมีบ้างไหม ใครที่เขาจะเข้ามาใหม่มีบ้างไหม ว้าว ไพ่ขึ้นมากับตรงกับไพ่เมื่อกี้เลย ขึ้นมากับตรงกับไพ่สรุปเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าช่วงนี้คุณยังปิดกั้น มีคนเข้ามาแต่คุณก็ไม่เอานะคะ คุณยังไม่เอา คุณยังคิดว่าครูว่า ไพ่ใบนี้น่าจะเป็นชาวเมษนะเนี่ย ที่ยังจมอยู่กับความเศร้าความโศกแบบรักที่มันแบบผ่านไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะ เออ และเป็นช่วงเวลาไหมที่ชาวเมษชาวโสดนะ ชาวโสดเมษที่จะไปจีบใครบางคนในช่วงเวลานี้ จะเป็นช่วงเวลาจังหวะเวลาที่ดีไหม ช่วงจังหวะที่ดีไหม ว้าว ไพ่ The Fool อันนี้ก็เป็นของชาวเมษอีกแล้วครับท่าน เออ อีกแล้วครับท่าน มันตรงกับไพ่ใบนี้ที่อยู่ในสำรับนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าช่วงเวลานี้ เออ ปล่อยใจปล่อยกาย ยังไม่จีบใครใดๆทั้งสิ้น เออ ยังอยากที่จะลั้นลาอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ นะ ยังไม่เอาใคร ยังไม่จีบใครนะคะ ยังอยากรักอิสระอยู่นะคะ อ่ะ ชาวเมษบางคู่บางคนที่เฝ้ารอคอยรักเก่ารักเดิม รีเทิร์นกลับมาจะเป็นช่วงเวลาที่ดีไหม ที่จะกลับไปหารักเก่า หรือรักเก่าจะกลับมาไหม ขอไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ ขอไพ่ช่วยบอกด้วยชาวเมษนะ ว้าว รักเก่ามันเป็นสนิม <chuckles> ใหม่ๆอะไรก็จุ้มจิ้มจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีโอกาสนะคะ เพราะว่าอะไร จริงๆแล้วอย่างที่ครูบอกแล้วว่ามันเป็นแค่ความคิดที่คุณอยากที่จะหวนกลับไป แต่ว่ายังนิ่งๆกันอยู่นะ เออ ยัง ยัง ยังแบบเหมือนบาดเจ็บยังอยู่ และคุณก็รู้สึกว่าคนเก่าคนเดิมของคุณเนี่ยเป็นคนที่ดีที่เพียบพร้อมที่เหมาะสม เออ ที่คู่ควรกับความรักของคุณ อันนี้บางคู่บางคนเท่านั้น บางคู่บางคนบอกว่าไม่เอาแล้ว ไปละเหอะ ไปไหนก็ไปเลย ก็ ก็แล้วแต่ แต่บางคนเขายังอยากที่จะกลับไปหาคนเดิม เขาก็คือมองดูว่าคนคนนี้คู่ควรกับความรักที่เขาจะมอบให้นะคะ นะ แต่ยังเป็นช่วงเวลาเหมือนกับว่า เอ่อ ยัง ยังที่เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงจังหวะ เล็งๆกันอยู่ ดูๆกันอยู่ว่าจะกลับไปดีไหม แต่ถ้าถามว่ากลับไปดีไหมในช่วงนี้บอกว่าดีกลับไปเลยนะคะ กลับไปเลย แล้วก็มีโอกาสที่แบบว่าบางคนที่รอให้เขากลับมา ก็มีโอกาสที่เขาจะกลับมา แต่ต้องรอ รอหน่อยค่ะ ใช้เวลาหน่อยนะ นะคะ ทำไมต้องใช้เวลาเพราะว่าไพ่ที่อยู่หน้าไพ่ตรงเนี้ยมันยังยืนยันอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ ยืนยันอยู่อ่ะชาวสิงห์บ้างค่ะชาวโสดสิงห์ช่วงเวลานี้จะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์คุณไหมใหม่ๆมีอ้อๆใหม่ๆเข้ามาหาชาวสิงห์ไหม <laughs> มีหล่อๆล่ำๆเข้ามาไหม อ่ะว้าวดูเหมือนว่านะคะจะมีคนเล็งๆคุณไว้อยู่แต่เขายังไม่ไม่เข้ามาดูเหมือนว่าเขารอจังหวะรอช่วงเวลาเออที่จะเข้ามาอยู่แต่มีโอกาสนะคะว่ามีคนแอบรักแอบชอบคุณอยู่นะชาวสิงห์และผ่านไปในเรื่องของแบบน่าจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะนะอืมอ่าชาวสิงห์บางคนที่จะไปจีบใครในช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีของคุณไหมนะคะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีว้าวก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีนะคะสามารถที่จะไปจีบใครได้นะในช่วงนี้นะคะนะแล้วเขาก็จะเปิดใจยอมรับกับความเขาเรียกว่าแต่คุณต้องเข้าหาเขาด้วยด้วยใจที่เอ่อเขาเรียกว่าอืมด้วยท่าทีที่เขาเรียกอ่อนโยนน่ะด้วยท่าทีที่อบอุ่นน่ะไม่ใช่เข้าปากระตกกระตากอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะนะเอออาสำหรับชาวสิงห์บางคู่บางคนที่นะคะบางคนที่รอคอยรักเก่ากลับมาหรืออยากจะกลับไปหารักเก่าจะมีโอกาสที่ดีไหมในช่วงนี้นะคะว้าวก็ต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้นะคะยังไม่ช่วงไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่ดีนักที่จะกลับไปหารักเก่าแต่คุณก็คิดถึงรักเก่าของคุณอยู่นะคนรักเก่าของคุณก็คิดถึงคุณอยู่นะคะแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่ยังไม่ใช่ยังอาจเป็นอะไรที่มันยังกลับไปหากันไม่ได้ด้วยเหตุจำเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ต้องอาศัยเวลานะคะถึงจะกลับมาหากันได้นะคะอาชาวธนูล่ะคะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีไหมที่จะมีคนใหม่เข้ามาในชีวิตของคุณโอ้ว้าวก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีนะของชาวธนูนะคะว่าจะมีคนเข้ามาพูดมาคุยมาติดต่อมาให้เขาเรียกว่าเอ่อเขาเรียกว่ายังไงดีอะเอ่อสานสัมพันธ์เออสานสัมพันธ์ติดต่อพูดคุยอาจจะเป็นลักษณะของแบบไม่ได้แบบอีหลงฉงฉางมากมายแต่ก็แสดงความจริงใจให้คุณรู้ว่าเออเขาน่ะแบบอยากที่จะเรียนรู้คุณนะอะไรอย่างเงี้ยอืมอยากจะที่จะศึกษากับคุณนะเป็นช่วงเวลาที่จะมีคนเข้ามาอยู่นะเออนะคะ เป็นลักษณะของคนที่พูดจาเก่งคล่องแคล่วอะนะคะ นะ เป็นนักพูด นักเขียน นักประพันธ์ แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่เขาเรียกว่า เป็นคนเก่งอะ เก่งรอบด้านนะคะ นะ ฉลาดด้วยนะคะ พูดเก่ง อ่า สำหรับชาวธนูนะคะ ที่จะเข้าไปจีบใครในช่วงนี้จะเป็นจังหวะเวลาที่ดีของคุณไหมนะคะ ว้าว ต้องรอไปก่อนนะชาวธนู อย่าเพิ่งไปจีบใครในช่วงเวลานี้ มันไม่ใช่จังหวะที่ดีของคุณสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นไปในเรื่องของที่คุณต้องรอช่วงจังหวะไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ นะ ค่อยว่ากันอีกทีนึง อ่า ชาวธนูที่รอคอยรักเก่ารีเทิร์นกลับมา หรืออยากจะไปคืนดีกับคนรักเก่า เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีของคุณไหมในช่วงเวลานี้ โอ้โห คือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณ <chuckles> คือต้องการในช่วงเวลานี้ ถ้าคุณต้องการแบบเร่งรีบนะคะ นะ ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้อง ต้องไม่ประมาทอะ ค่อยคิดค่อยทำจะดีกว่านะคะ อย่า อย่าเพิ่งรีบ รีบเร่งนะคะ เพราะเวลาทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเวลาของมัน ถ้าคุณรีบเร่งในช่วงเวลานี้ ก็อาจจะทำให้มันเสียหายไปได้นะคะ เพราะว่าความใจร้อนใจเร็วของคุณอาจจะทำให้การกลับคืนดีกันนะมันพังซะก่อน ครูว่าช่วงจังหวะนี้เวลานี้ ยั้งยั้งไว้ก่อนดีกว่า อย่าพึ่งเลย อย่าพึ่งนะคะ เพราะคุณ คุณเหมือนว่าคุณต้องการให้มันจบสิ้นเร็วๆ หรือว่ากลับมาเร็วๆ หรือว่า อืม คุณจะควบคุมอารมณ์ของตัวคุณเองไม่ได้อะ ครูยัง ยัง ยังห้ามไว้ก่อน เบรกไว้ก่อนนะคะ นะ ก็ขอขอบคุณชาวโสดลัคนาราศีธาตุไฟทุกท่านนะคะ ที่นะติดตามช่อง Horoplus by ครูดาวด้วยดีเสมอมานะนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะ กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งติดตามครูดาวไว้ด้วยเผื่อมีอะไรอัปเดตใหม่ๆจะได้ตามครูดาวได้ทัน แล้วก็ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวกับครูดาวนะ และสนใจที่จะเรียนพยากรณ์ไพ่ตามแบบสไตล์ครูดาวนะคะ สนใจก็ติดต่อ แอด ไอ ดี ไลน์ ข้างล่างนี้ไปสอบถามในเรื่องของค่าครูและค่าคอร์สกันได้นะคะ ขอให้โชคดีขอให้มีความสุขนะคะ บ๊ายบาย